ทางโรงเรียนบ้านแม่ตะมานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกึดช้างครับได้เล็งเห็นถึงทรัพยากรป่าไม้ และก็เห็นถึงความรักในทรัพยากรป่าไม้ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับก็เลยมีแนวคิดเข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนครับ จริงๆแล้วอพสท.ต้องการให้ทุกคนนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อความสามัคคีเป็นหลัก กิจกรรมที่ให้นักเรียนทำก็เป็นเรื่องของฐานทรัพยากรครับโดยเฉพาะในเรื่องของฐานทรัพยากรในท้องถิ่น เช่นการศึกษาของพืชของสัตว์ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เช่นงาขี้ม่อนครับซึ่งเป็นพืชที่เกิดขึ้นในชุมชนของบ้านแม่ตะมานนะครับ ก็จะเป็นฐานกระบวนการที่ทางของอพสท.เอาไว้ให้ครับซึ่งเราต้องมีความเป็นส่วนร่วมกับชุมชน แล้วก็ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ 1 เรามีความภาคภูมิใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับทางโรงเรียนบ้านแม่ตะมานได้เกียรติบัตรนะครับเป็นก.1นะครับซึ่ง รับจากสมเด็จพระเทพที่ม.วลัยลักษณ์ 2นะครับเด็กๆได้เรียนรู้ฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หาได้ง่ายนะครับมีความรู้ในภูมิปัญญาท้องถิ่นมากขึ้นสามารถที่จะเป็นมัคคุเทศก์ได้เพราะว่าองค์ประกอบของบ้านแม่ตะมานจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่3นะครับ เด็กบางคนซึ่งที่โรงเรียนเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์นะครับได้มีโอกาสได้ถวายงานกับสมเด็จพระเทพแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆต่างโรงเรียนที่เราไปจัดบูธนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ผมคิดว่าเราได้มากที่สุดคือความสามัคคีในหมู่คณะ ระหว่างเข้าร่วมนะครับขั้นตอนแรกก็ต้องส่งคุณครูเพื่อเข้ารับการอบรมนะครับตามกระบวนการต่างๆในการอบรมนะครับของที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะมีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่ออบรมความรู้ความเข้าใจตามขั้นตอนแล้วก็จะนำความรู้ตรงนี้ครับมากระจายงานให้กับคุณครู เพื่อที่จะวางเป็นโครงการวางเป็นแผนงานก่อนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องผูกเรื่องราวต่างๆให้เข้ากับหลักสูตรฐานศึกษาเพื่อที่จะให้เด็กได้ซึมซับเรียนรู้ถึงฐานทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะครับและก็ลงสู่ปฏิบัติจริงนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเรานำสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนเข้าบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอนนะครับ เด็กได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์หมดทุกอย่างตามกระบวนการที่ต้องการพัฒนานักเรียนอยู่แล้วนะครับ อยากจะเชิญชวนให้ทางโรงเรียนต่างๆนะครับได้เข้าร่วมในโครงการนี้นะครับตอนนี้ป่าไม้ของเมืองไทยนะครับ ลดลงตลอดนะครับถ้าเกิดเราไม่เอาจิตสำนึกตรงนี้ให้กับเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนป่าไม้ในประเทศไทยผมคิดว่าน่าจะเหลือน้อยลงตอนนี้ทางของสพฐ.นะครับก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับก็พยายามที่จะ ทำให้โรงเรียนแต่ละปีนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 5% ที่จะเข้าร่วมของโครงการสวนพฤกษ์นะครับสิ่งแรกนะครับสิ่งที่2ต้องบอกคุณครูก่อนหรือว่าโรงเรียนที่อยากจะเข้าร่วมครับต้องตัดเรื่องของความกลัวเรื่องของภาระงานออกก่อนเพราะว่าส่วนมากที่มาสอบถามก็จะกลัวว่างานตรงนี้มันจะเป็น งานที่สานต่อตลอดตลอดกลัวจะเป็นงานที่เป็นภาระกับคุณครูนะครับสิ่งที่3ก็คือต้องทำด้วยใจจริงๆครับอย่าไปคิดถึงเกียรติบัตรอย่าไปคิดถึงว่าเราต้องได้เข้าเฝ้าหรือว่าต้องไปนำเสนอก่อน ต้องเกิดจากจุดเล็กๆในโรงเรียนก่อน ทุกอย่างมันต้องเกิดจาก การลองทำดูก่อนนะครับ